สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ เดินทางมาที่ เจ้าแม่แสนสวยนะครับ อยู่กลางป่านะครับ ถนนเส้นนี้ตัดอยู่กลางป่านะครับ ตามที่ผมสอบถามนะครับ เคยสอบถามชาวบ้านมานะครับ จุดแห่งนี้นะครับ มีชื่อว่านะครับ เจ้าที่ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อว่าเจ้าแม่แสนสวยนะครับ คนที่เดินทางผ่านไปผ่านมาก็จะมาขอโชคนะครับ ขอโชคลาภนะครับ ความเชื่อนะครับ ตามความเชื่อนะครับ อืมดูนะครับท่านผู้ชม ดูแค่ชุดดูแค่นี้ก็พอนะครับ อืมรถขับผ่านไปผ่านมาก็จะบีบแตรอย่างนั้นแหละครับ โอ้นะครับ มีเข็มขัดมีเสื้อผ้านะครับ คนได้โชคนะครับ ที่มาขอนะครับ ก็นำชุดมาถวายนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นศาลนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นศาล อยู่ในป่านะครับ อยู่ในป่า เดี๋ยววันนี้เรามาจุดธูปนะครับ ดูร่องรอยก็มีคนมาจุดธูปจุด นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาขอโชคจากท่านดีกว่าวันนี้ วันนี้นำน้ำมาถวายท่านนะครับ ลมแรงมากเลยนะครับ ลมแรงมาก นำน้ำมาถวายท่านนะครับ วันนี้ เดินทางมาไกลนะครับ ก็เจ้าที่เจ้าทางนะครับ จะได้ทักจะได้ท้วงลูกหลานนะครับ จะได้ทักจะได้ท้วงลูกหลานแล้วจะประคุณ มาวันนี้นะครับ ทุกท่านนะครับหวังว่าจะได้โชคนะครับ เจ้าแม่แสนสวยจะให้โชคกับเราไปนะครับ ให้โชคกับเราไป จุดธูปเทียนนะครับบอกกล่าวท่านนะครับ เอานะครับ ก็ ธูปเก้าดอกนะครับ ให้ท่านถวายท่านนะครับ ก็น้ำนะครับ ต่อไปก็เป็นน้ำ นะครับ เดี๋ยวไม่ต้องจุดนะครับ เพราะลมแรงนะครับ อยู่ในป่านะครับ กลัวลมมันจะนี่นะครับ อ่ะดูเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย มาอยู่มากินนะครับ ลูกหลานเดินทางมาวันนี้ก็นำน้ำมาถวาย หวังว่าลูกหลานจะได้โชคกลับไปนะครับ ขอสามตัวตรงๆเด็ดๆ มีเซียมซีด้วยนะครับ มีเซียมซี เดี๋ยวลองเสี่ยงเซียมซีดูนะครับ ว่าจะได้ตัวไหน เดี๋ยวลองเสี่ยงเซียมซีดูนะครับ นี่นะครับเซียมซี สาธุดลบันดาลให้ ลูกหลานได้โชคด้วยเถิด ลมแรงนะครับลมแรงมากนะครับจุดธูปผมผมเลยไม่จุดธูปนะครับแต่ว่าก็เอาน้ำมาถวายท่านนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ป่านะครับ กลัวมันจะปลิวนะครับ คอยดูเจ้าแม่จะให้ตัวไหนนะครับเจ้าแม่จะให้ตัวไหน ตัวแรกนะครับ เก้านะครับเก้า เก้า เก้านะครับเก้าจะมาอีกหรือเปล่านะครับเก้านะครับ เก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับ ตัวที่สองนะครับเจ้าคุณเจ้าแม่ เอ้า มาเร็วนะครับเขย่าทีเดียว เก้าห้านะครับเก้าห้ามา เจ้าแม่ให้เก้าห้านะครับ เก้าห้า เลขสวยนะครับเลขสวยเก้าห้าอีกหนึ่งตัวนะครับเอาสามตัวเลยนะครับเอาสามตัวเลย เอาสามตัวเลยนะครับ เอาสามตัวเลยนะครับเจ้าพระคุณ นะครับให้ท่านผู้ชมดูไปพร้อมๆกันนะครับ มีคนได้โชคประจำนะครับกับเจ้าแม่แสนสวยนะครับ โอ้ เก้าห้าเจ็ดนะครับ โอ้โหเก้าห้าเจ็ดนะครับตัวเลขนะครับเก้าห้าเจ็ดนะครับตัวเลขครบทุกตัวนะครับ เดี๋ยวเราเรียงให้ดูนะครับตัวแรกได้เก้านะครับตัวที่สองได้ห้านะครับ ตัวที่สองได้เลขห้านะครับ เก้าห้าเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดห้านะครับสวยงามนะครับนี่ ท่านผู้ชมนะครับ โอ้ นี่นะครับ ใครจะนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับผมย้ำนะครับว่าเป็นแค่แนวทางนะครับคนจะมีดวงนะครับซื้อยังไงก็ถูกนะครับ เก้าห้าเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดห้านะครับเจ็ดเก้าเจ็ดห้านะครับเจ้าแม่แสนสวยให้แล้วนะครับ เจ็ดเก้าเจ็ดห้านะครับ อืม เก้าห้าเจ็ดนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับสาธุลูกหลานเดินทางมาไกลนะครับ เจ้าแม่แสนสวยนะครับวันนี้ก็อย่าได้ทักอย่าได้ท้วงลูกหลานนะครับ อู้บอกเก้าห้าเจ็ดลมมาแรงเลยนะครับเสียงลมนะครับ เก้าห้าเจ็ด อ่ะนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านไหนชอบนะครับ โอ้เก้าห้าเจ็ดบอกปุ๊บลมเลยครับลมมาเลย อืม โอ้ ลมมาเลยนะครับท่านผู้ชมบอกเก้าห้าเจ็ดปุ๊บลมมาเลย สาธุ ขอให้โดนๆปังๆเลยนะลูกหลานจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลมาให้ นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขนะครับถ้าใครชอบนะครับใครชอบนะครับ บอกว่าเก้าห้าเจ็ดปุ๊บลมมาเลยนะครับ อืมลมนะครับลม นี่ก็เป็นชุดของท่านนะครับ ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ชุดสวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ ลม มาแล้วนะครับ เก้าห้าเจ็ดนะครับเลขสวยเอาตัวนั้นเลยนะครับผมว่าจะถูผม ว่าจะทาแป้งก็ไม่ทาแล้วครับเลขมันสวยแล้วนะครับ ลมลมลมนะครับ โอ้ มาแล้วนะครับบอกเก้าห้าเจ็ดปุ๊บลมมาบึมบัมบึมบัมเลยนะครับ เอาใครชอบนะครับใครชอบนะครับ เจ้าแม่แสนสวยนะครับมีชื่อว่าเจ้าแม่แสนสวยนะครับอันนี้เดี๋ยวมันเป็นแนวทางนะครับเดี๋ยวผมจะดูตัวเลขให้อีกครั้งนะครับตอนนี้ก็เก้าห้าเจ็ดนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่จะมาถึงนี้นะครับเจ้าแม่แสนสวยนะครับอยู่ที่กลางป่านะครับกลางป่านะครับ หวังว่าวันนี้เดินทางมานะครับ ท่านจะให้โชคนะครับจะให้โชค ดูคนถูกบ่อยแน่นอนนะครับได้โชคแน่นอนนะครับดูชุดนะครับ นำชุดมาแขวนให้ท่านนะครับ สาธุลูกหลานเดินทางมาวันนี้ เก้าห้าเจ็ดขอให้เข้าขอให้โดนนะครับ ลมเลยนะครับลมมาแรงเลยนะครับบอกเก้าห้าเจ็ดปุ๊บมาเลยลม เอาลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านใดชอบนะครับ โอ้ ลม นะครับ อ่าวันนี้ลมนะครับลม ขอให้ท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ อันนี้ผมย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมย้ำนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สาธุเจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษาลูกหลานนะครับหากลูกหลานมาทำอะไรผิดพลาดหรือ ไม่ถูกไม่ควรก็จะได้ทักจะได้ท้วงแต่เจ้าพระคุณสาธุสาธุสาธุขอทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้เจ้าแม่แสนสวยนะครับ ให้โชคกับท่านผู้ชมนะครับ